สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนมา กินยำดักแด้ ยำดักแด้แบบ บ้านๆเลยอ่ะถึงจะอร่อย ไม่ต้องใส่อะไรมากนะคะนี่คือยำดักแด้นะคะพี่น้องคะ มาค่ะ ถั่วพลูนะเนี่ย นี่ มีพริก มาค่ะ ยำดักแด้เด้อ มาค่ะพี่น้อง ของ ซื้อมาหลายวันแล้ว เลยแบบว่าเพิ่งทำนะคะ อร่อย ขอบทานโทษนะคะ ใส่เสื้อโป๊ไปหน่อย <laughs> มาค่ะ แซ่บมากพี่น้อง มาค่ะ อยากกินแบบนี้ อยากกินแบบ คนเฒ่าคนแก่เขาทำกินเองอ่ะ เอาไปต้มนะ เอาไปต้มแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย แล้วก็ สะเด็ดน้ำ มายำไม่ต้องใส่ต้นหอมผักชีพี่น้องใส่แค่ข้าวคั่วอย่างเดียวอะ แล้วก็ปลาร้านิดหน่อย แค่นั้นเอง ถ้าเอาไปทอดเนาะ มายำอ่ะเพราะว่า รสชาติมันจะเปลี่ยนพี่น้องถ้าต้มใส่เกลือ รสชาติเหมือนเดิม จริงๆผักกระถิน มาค่ะ ใส่หอมแดง ราชินี แห่งสมุนไพร หอมมาก ใครถูกหวยรวยเบอร์กันบ้างคะ ซื้อ311ออก812รักมากเลยอะ ซื้อลอตเตอรี่ก็311นะคะ ไม่ออก ออก ออก12เฉย มาค่ะ กินข้าวกันดีกว่า ยำดักแด้เหรอ พี่น้อง พริก ใส่เครื่องเยอะอ่ะ มันไม่หอม ไม่หอมเอะ ดักแด้อ่ะ ไม่หอมเลย แบบคนเฒ่าคนแก่เขาทำ อร่อยพี่น้อง รสน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ย สมัยนี้เขายำเขาใส่เครื่องเยอะเนาะตะคงตะไคร้ใบมะกรูดเยอะแยะไปหมด อยากได้รสชาติดักแด้อ่ะ พี่น้อง เหมือนเราที่เอา ขึ้นมาใหม่ๆอ่ะหอมเนาะใส่น้ำปลาเนาะอร่อย จริงๆ ไม่ต้องเยอะ อืม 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 ผักกระเฉด ตีนไก่ อืม อากาศร้อนเมื่อคืนฝนตกหนักมาก จนท่วมถนนเลยอ่ะพี่น้อง พี่น้อง ปากไม่แดงพอ อืม อืม เนี่ยฝนตกเนี้ย ปลามันขึ้น พี่น้อง อร่อย พริก เคยละ เสียดายหวยมากเลย เสียดาย ใกล้ถูกลอตเตอรี่แล้ว <laughs> จริง ถ้าเลขหน้า320นะ ของสัญญา647 647 811ถ้ามันมา647 811สัญญาถูก รางวัลข้างเคียงเลย เลขหน้ามัน320เนาะ เลยไม่ถูก <laughs> พี่น้อง อารมณ์เสียโอเคค่ะพี่น้องค่ะได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอให้คุณโชคดีและขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ